เกมดีเกียร์ดัง Steam Wallet ราคาประหยัดตังค์ซื้อง่ายส่งไวที่ ชิปสโตร์
ฉันต้องการรุ่นพี่คืน โดย Yanderechan ฉันหารุ่นพี่ฉันไม่เจอ ฉันต้องการเขาคืน เธอเห็นรุ่นพี่ของฉันไหม
ไม่นะ ฉันไม่เห็นรุ่นพี่เธอเลย
อืม ขอบคุณนะ เธอเห็นรุ่นพี่ของฉันไหม ไม่ ฉันไม่เห็นรุ่นพี่สักคนแถวนี้ อืม ขอบคุณนะ เธอเห็นรุ่นพี่ของฉันไหม
ไม่ ไม่ เธอมาถามฉันทำไมเนี่ย ไม่ใช่ว่าฉันชอบเขาหรืออะไรสักหน่อย ฉันไม่ได้ต้องการรุ่นพี่เลย ฉันไม่จีบรุ่นพี่ของเธอหรอกนะ อย่าอย่าถามอะไรไปมากกว่านี้นะยายบ้า
อืม ขอบคุณนะ เธอเห็นรุ่นพี่ของฉันไหม
ฉันไม่เห็นอะไรเลยในวันนี้ ฉันมัวแต่ส่งคำถามไร้สาระไปหาคนสร้างเกมให้เขารำคาญเล่น
เธอควรจะหยุดทำแบบนั้นนะ
ก็ได้
ครูเห็นรุ่นพี่ของหนูไหม
ครูเคยมีรุ่นพี่อยู่นะตอนอายุเท่าเธอ แต่ครูไม่เคยมีโอกาสได้สารภาพรักกับเขาเลย
หนูไม่สน เขาไม่ใช่รุ่นพี่ของหนู ยังไงก็ขอบคุณค่ะ เธอเห็นรุ่นพี่ของฉันไหม
อะไรคือรุ่นพี่เหรอ
ขอบคุณแล้วกัน ไม่มีใครเห็นรุ่นพี่ฉันเลย จะทำไงดีถ้าฉันไม่ได้เจอเขาอีก จะทำไงดีถ้าไม่มีใครหาเขาเจอเลย รุ่นพี่ที่น่าสงสาร ฉันคิดถึงเขาเหลือเกิน
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
รุ่นพี่ของฉันหายไป และไม่มีใครเจอเขาเลย
รุ่นพี่เธอหน้าตายังไง
เขามีผมสีดำ ในตาเขาชวนฝันและ ฉันเจอเขาแล้วนี่ แก แกขโมยรุ่นพี่ของฉันไป ไม่ ไม่ อย่า ฉันรักรุ่นพี่นะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย